สวัสดีครับ วันนี้แอดหลิวก็จะพาท่านแวะมากราบครูบาอาจารย์นะครับ ในหลวงปู่ศิลา ที่เป็นเทพเจ้าแห่งเมืองน้ำดำเมืองกาฬสินธุ์นะครับ สายพ่อแม่ครูอาจารย์หลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นนะครับ ซึ่งหลวงปู่ก็ไม่ได้พักอยู่ที่นี่นะครับไม่ได้จำพรรษาอยู่ที่นี่ท่านอยู่ที่วัดโนนสะอาดโอ้จังหวัดอำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่ครับหลวงปู่ครับ นี่ครับหลวงปู่ นี่ก็เป็นศาลานะครับเต็มบุรภาพพ่อแม่ครูบาอาจารย์เต็มไปหมดเลยนะครับ แต่ท่านก็กำลังสร้างไอ้มหาเจดีย์ใหญ่อยู่นะครับมหาเจดีย์ นี่เป็นเจดีย์ขนาดใหญ่มากทีเดียวนะครับ อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้ร่วมทำบุญ หรือว่ามาแวะมาดูมาบริจาคมากราบ มาไหว้ในสักการะ ครั้งหนึ่งนะครับในชีวิต เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและแก่วงศ์ตระกูล นี่ครับมหาเจดีย์นี่ครับมหาเจดีย์ใหญ่มากนะครับใหญ่ใหญ่จริงๆด้วย ใหญ่สูงก็ประมาณ เกือบเท่าท่าพนมแหละครับสูงประมาณ30กว่าเมตรนะครับ ความกว้างก็ประมาณ20 เมตร20ปุ๊บนี่เนี่ยเห็นจะได้นะครับ เพราะว่ากำลังสร้างเจดีย์ใหญ่ใหญ่มากทีเดียว นี่คือเป็นบุญบารมีของหลวงปู่พระมหาศิลา จึงเทพเจ้าแห่งเมืองกาฬสินธุ์นะครับเขากล่าวขานกันว่าบุคคลเหนือโลกเป็น พระเกจิอาจารย์ที่เหนือโลกนะครับนี่ครับเจดีย์ของท่านมีคนงานคนอะไรกำลังสร้าง เยอะแยะไปหมดเลย ถ้าหากใครได้ผ่านมาทางบ้านโพนดีก็มาแวะกราบสักการะท่านได้นะครับ ซึ่งเป็นเจดีย์มหาเจดีย์ขนาดใหญ่เลยทีเดียว ใหญ่อันดับติดอันดับต้นๆของประเทศเลยนะครับ ติดอันดับต้นๆของประเทศเลยทีเดียว นี่ครับ นี่ใหญ่มากจริงๆนะครับ ก็จะเข้าไปดูใกล้ไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาทำงานอยู่กลัวว่าจะ สิ่งของหรืออะไรจะร่วงหล่นลงมาใส่ ก็เลยไม่ได้เข้าไปใกล้นะครับ ขณะนี้ก็คงจะ รู้แล้วนะครับจะทราบแล้วล่ะว่าขนาดใหญ่ขนาดไหน นี่ก็เป็นศาลา นี่หลังใหญ่มากครับ เต็มไปด้วยภาพพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหมดเลย เต็มไปด้วยภาพพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหมดเลยนี่ครับ เห็นแล้วก็น่าศรัทธานะครับน่าศรัทธาน่าเลื่อมใสเป็นอย่างมากนะครับ ถ้าใครได้แวะลงมาทางเขาวงหรือว่าบนพลดีก็แวะได้นะครับ แวะสักการะบูชาแวะทำบุญร่วมทำบุญเพื่อสร้าง ร่วมสร้างมหาเจดีย์ขนาดใหญ่ สำหรับคลิปนี้แอดหลิวก็ ให้ท่านดูแค่นี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับผม